คุณเชื่อในความมั่งคั่งเหลือเฟือของธรรมชาติไหม คุณเชื่อว่าตัวคุณมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่แล้วไหม ถ้าคุณเชื่อคุณจะได้รับมัน ความมั่งคั่งเหลือเฟือหรือธรรมชาติมันมีทั้งหมดอยู่แล้ว คุณต้องผลิตเงินเองไหมก็ไม่ต้องถูกไหมมันมีเงินอยู่แล้ว คุณต้องไปสร้างประเทศไหนสักประเทศ หรือต้องสร้างวิวไหนสักวิวที่คุณชอบไหม คุณต้องสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ไหม คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณไม่ต้องสร้างใหม่คุณเข้าใจไหมมันมีของมันอยู่แล้ว แต่ใครจะเปิดประตูไปเอามันเข้ามา ใครจะเปิดรับมันเข้ามานี่สิ อันนี้เลยคือสิ่งสำคัญ key ที่หนึ่งก็คือ thought turn thing ทุกสิ่งที่คุณคิด ความคิดจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นสิ่งของได้ หรือทุกความคิดของคุณเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้นั่นเอง ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณคิดได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน คุณลองมองรอบตัวคุณเอาง่ายๆ คุณคิดว่าแก้วน้ำเนี่ยเกิดจากอะไร คุณคิดว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เกิดจากอะไร พอคุณมองรอบตัวคุณเสร็จแล้ว แล้วคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอ้มวลสารพวกนี้เนี่ยไอ้สิ่งของที่จับต้องได้พวกนี้เนี่ยมันเกิดจากสิ่งของที่จับต้องไม่ได้มาก่อนคืออะไร ความคิดของมนุษย์ คุณดูดิ คุณดูอำนาจของคุณนะไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยไม่ผ่านความคิดของมนุษย์ key ที่สองก็คือ inspire action นะคะการที่คุณจะมีชีวิตที่มั่งคั่งได้ คุณจะมีเงินหรือว่าชีวิตที่มันมั่งคั่งเหลือเฟือ มีความสุขสนุกสนาน ได้รับแต่ของดีๆ กินแต่ของดีๆ จริงๆ มันไม่ได้ส่งผ่านแค่ความคิด ไม่ใช่แค่คุณคิดอย่างเดียววันๆคุณแค่นั่งคิดนั่งคิดไม่ใช่ มันไม่ได้ส่งผ่านสิ่งนี้ มันจะส่งผ่านแรงดลใจให้คุณทำไมอาจารย์เฉลิมชัยคิดและสร้างเป็นวัดปรากฏตรงหน้าปึ้งขึ้นมาได้ มันไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว ถ้าอาจารย์เฉลิมชัยนั่งคิดไปวันๆจินตนาการเห็นภาพวัด แล้วก็ปึ้งมาตรงหน้านี่มันไม่ใช่ละมันไม่ได้ผ่านแบบนี้ มันไม่ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าด้วยความคิดคุณอย่างเดียว แต่มันผ่านกุญแจข้อที่สองคือ inspire action มันผ่านแรงดลใจที่ส่งผ่านตัวคุณ พลังงานที่ส่งผ่านตัวคุณที่บอกว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณทำด้วยความสนุก คุณทำด้วยความ enjoy คุณทำด้วยความที่คุณอยากจะทำเหมือนอาจารย์เฉลิมชัย อยากจะฝึกด้วยตัวเขาเอง เขาอยากจะวาดวันๆเขาอยากจะลุกขึ้นมาวาดรูป เขาอยากจะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์ create วัดของเขาทำเป็นลายเส้นของเขาเอง นั่นคือ inspire action หรือแรงดลใจที่ให้คุณทำอะไร การที่คุณจะจับได้ยังไงว่าเฮ้ยอะไรล่ะคือแรงดลใจของฉัน อะไรล่ะคือสิ่งที่ฉันจะต้องทำอะไรล่ะคือสิ่งที่จักรวาลต้องทำง่ายๆ คือกลับไปที่เดิมฝึกสติคุณซะคนที่ไม่มีสติหรือไม่เคยนั่งสมาธิเลย ไม่เคยมีสติเลย คุณก็จะฟุ้งซ่านอยู่ดี ไม่ว่าเขาจะส่งอะไรมาให้คุณอาจจะเป็นแรงดลใจ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาส่งมาให้คุณผ่านร่างกายคุณว่าคุณอยากจะทำนั่นทำนี่ทำนั่นแต่คนที่ไม่มีสติรู้ตัว คุณก็จะปฏิเสธมันอยู่ดี ฉันคงทำไม่ได้หรอกฉันอยู่แค่นี้แหละ แล้วตัดสินตัวเองทำให้ตัวเองตัวเล็กตัวน้อย มันจึงไม่ไปไหน คนที่ไม่ฟังเสียงภายใน ไม่มีทางเจริญรุ่งเรือง key ที่สามก็คือ pure reflection คือการสะท้อนกลับอย่างบริสุทธิ์ในตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง ง่ายๆก็คือเสียงภายในของคุณเนี่ย God Source สิ่งยิ่งใหญ่มหาปัญญาหรืออะไรก็ตาม เขาบอกกับคุณเสมอเลยว่าฉันจะเป็นเท่าที่เธออนุญาตให้ฉันเป็น คุณรู้ไหมว่าตัวตนภายในคุณยิ่งใหญ่มหาศาล ไม่ว่าเขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่เขาเคารพคุณ เขาให้เกียรติคุณ เขาให้สิทธิคุณในการเลือก ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณเลือกเท่าไหร่ก็ตาม เขาจะให้เท่านั้น เขาจะเป็นอย่างที่คุณอนุญาตให้เขาเป็น เขาจะมีเท่าที่คุณอนุญาตให้เขามี เขาจะแสดงศักยภาพเท่าที่คุณอนุญาตให้เขาแสดงออกมา แล้วตอนนี้คุณเป็นแบบเนี้ย คุณหมดแรง คุณหมดไฟ คุณอ่อนแอ จิตใจมันอ่อนเหี่ยวเหลือเกิน มันเป็นเพราะอะไร คุณยังไม่ขยายหรือเปล่า คุณยังไม่ใช้ศักยภาพที่คุณมีหรือเปล่า วันนี้อยากให้คุณกลับมาที่ตัวคุณ แล้วขุดขุมทองนั้นซะ